สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำภารกิจกันนะครับ กับพร้อมทำการบันทึกกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็มาดูหน้าจอของเรานะครับ หน้าจอหลัก เราจะเห็นว่าจำนวนภารกิจที่เหลือในวันนี้นะครับ มี สี่สิบห้า นะครับ ให้เรานะครับทำการรับภารกิจกันครับ ให้จิ้มคำว่าภารกิจ แล้วก็จะมาสู่หน้านี้นะครับ ให้เรากดรับ Facebook ให้หมดนะครับ กดรับให้หมดเลยนะครับ กดรับ กดรัวๆเลยนะครับ เวลาของประเทศเรากับประเทศจีนนะครับ จะห่างกันหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้ก็เท่ากับว่าเมืองนอกคือวันใหม่แล้วนะครับ กดรับภารกิจไปเรื่อยๆนะครับ จนสำเร็จนะครับ กดไปเรื่อยๆเลยนี่ครับ ก็ขึ้นจำคำว่าจำนวนภารกิจที่ได้รับในวันนี้หมดแล้ว หมายถึงเรากดรับภารกิจหมดแล้ว วิธีการดูดูยังไงว่าเราครบ สี่สิบห้า ภารกิจแล้ว ให้ลองจิ้มคำว่าหน้าแรกนะครับ อันนี้ปิดปิดไปนะครับ เราจะสังเกตได้ว่านะครับจำนวนภารกิจที่เหลือในวันนี้ขึ้นไปอยู่เป็นภารกิจเสร็จสิ้นในวันนี้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการบันทึกกัน เพื่อที่จะทำภารกิจให้จบ เพื่อที่เราจะได้รับเงินกันนะครับหนึ่งภารกิจจะได้อยู่ที่ สิบสาม บาทนะครับ อ่านะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เมื่อมาตรงนี้แล้ว ให้เราเริ่มต้นจากอันบนสุด ให้กดคำว่าเปิดลิงก์วิดีโอ แล้วกดถูกใจ แคปหน้าจอ แล้วก็บันทึก แล้วเราก็กลับไปนะครับ กดคำว่าบันทึก บวก คลังรูปภาพนะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราแคปมานะครับ แล้วก็เพิ่ม แล้วกดอัปโหลดภาพหน้าจอ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ สี่สิบห้า นะครับ กดเปิดต่อ ถูกใจ แล้วก็แคปหน้าจอนะครับ บันทึก แล้วก็กลับไปหน้างานของเราเหมือนเดิม กดคำว่าบันทึก กดบวก คลังรูปภาพ แล้วก็เลือกเพิ่ม อัปโหลดภาพหน้าจอ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนเสร็จนะครับ